นี่คือคลิปที่โลกโซเชียลกำลังฮือฮาเลยค่ะ หลังมีคนอ้างว่านี่เป็นซากฟอสซิลของเอเลี่ยนตัวจริง เรื่องราวนี้เกิดขึ้นหลังสภาเม็กซิโกได้เปิดประชุมวาระพิเศษขึ้น เพื่อรับฟังการอภิปรายเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่สามารถอธิบายได้ หรือที่เราคุ้นหูกันว่า UFO นั่นแหละค่ะ ในวันนั้นไฮเม่มอสซัน ผู้สื่อข่าวและนักวิจัยเกี่ยวกับ UFO เขาได้อ้างว่านี่คือหลักฐานของสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก โดยเป็นร่างเล็กๆ ที่มีนิ้วมือข้างละ 3 นิ้ว ศีรษะยื่นปนไปด้านหลัง โดยเขาอ้างว่าร่างเอเลี่ยนนี้ถูกพบในเปรูเมื่อปี 2017 มีอายุประมาณ 1,000 ปี ก่อให้เกิดการถกเถียงขึ้นในโลกออนไลน์ค่ะว่าซากเอเลี่ยนนี้เป็นของจริงหรือเปล่า ทาง The Standard จึงได้สอบถามไปยังกรทองวิริยะเสวตกุล นักสื่อสารดาราศาสตร์และครีเอเตอร์อวกาศช่องกรเคทีว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างค่ะ
การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องอาศัยหลักฐานการพิสูจน์ยืนยันที่ใหญ่ยิ่งไม่แพ้กัน อย่างในสมัยที่เราค้นพบดาวเคราะห์ดวงแรกที่โคจรรอบดาวฤกษ์ดวงอื่นเนี่ยมันต้องอาศัยการตรวจสอบและยืนยันข้อมูลแบบหลายครั้งเพื่อให้มั่นใจนะครับว่าข้อมูลที่เราค้นพบเนี่ยมันคือดาวเคราะห์จริงๆไม่ใช่ค่าอื่น เช่นกันกับกรณีนี้ครับหลักฐานการเจอซากเอเลี่ยนอาจฟังดูน่าตื่นเต้นแต่เรายังอยู่ห่างไกลนะฮะจากการยืนยันว่าสิ่งนี้คือซากของชีวิตต่างดาวจริงๆและเราไม่สามารถใช้ข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญเพียงแค่คนเดียวมาสรุปว่าสิ่งที่เขาอ้างขึ้นมาเนี่ยฮะคือชีวิตจากต่างดาวได้ ในเรื่องของชีวิตนอกโลกนะครับต้องอธิบายก่อนว่าชีวิตนั้นถือกำเนิดมาเร็วมากๆบนโลกของเราเวลาเพียงประมาณ100ล้านปีแรกเท่านั้นและโลกของเรายังมีอายุที่ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับอายุจริงๆของเอกภพนะฮะดังนั้นความน่าจะเป็นที่เราจะเจอชีวิตนอกโลกเนี่ยมันมีอยู่เยอะมากๆแต่คำถามที่ตามมาก็คือทำไมเราถึงยังไม่พบก็ต้องบอกต่อนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยเราเพิ่งเริ่มค้นหาดาวเคราะห์ที่อยู่นอกระบบสุริยะดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดาวฤกษ์ดวงอื่นเนี่ยได้แค่30ปีเท่านั้นเองนักดาราศาสตร์หลายท่านที่ศึกษาในด้านนี้นะครับให้ความเห็นไปในทางเดียวกันว่ามันมีโอกาสอยู่แล้วแหละที่เราจะเจอชีวิตอยู่ต่างดาวและการค้นพบชีวิตต่างดาวแบบนี้มันจะเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่มากๆในสักวันหนึ่งเราอาจจะค้นพบแต่น่าเสียดายนะครับว่ามันยังไม่ใช่ในวันนี้ฮะ